มาค่ะทุกคน เพื่อน เพื่อนชาว YouTube Facebook Reel TikTok วันนี้เรามากวนน้ำยาล้างจานกันเนาะ ไว้ขาย ในร้าน ไป ตามสูตรเป๊ะๆนะคะทุกคน แต่ว่า เราเพิ่มเกลือเข้าไปอีกหน่อยนึง เพื่อความเข้มข้น เราก็จะคน คนหัวเชื้อกับเกลือให้เข้ากันนะทุกคน โอ้ย ไอ้ที่คนนะ คนไปแนวทางเดียวกันนะคะทุกคน คนจนเกลือมันละลาย เพราะในหัวเชื้อเขาน่าจะผสมผงข้นมาละ ผงข้นก็คือผงที่ทำให้มันเป็นฟองนะคะ ยายอ้อยทำไปแล้วหนึ่งถุง ก็ทำได้ขวดที่ 7 ไม่เต็มเนาะ ถ้าเรากรอกแบบถึงคอไม่ถึงแบบคอขวดเต็มๆ ก็น่าจะได้ 7 ขวดเต็มนะทุกคน ยายอ้อยขายขวดละ 20 บาทเองนะคะ ขวดน้ำเนี่ย ขวดน้ำ 5 บาทนะทุกคน ขวดน้ำ 5 บาทเนาะ เต็ม 20 บาท แต่ถ้าใครสนใจที่จะซื้อแบบชุดหัวเชื้อกับยายอ้อยเนาะ ซื้อไปคนเองไปชงเอง เพราะยายอ้อยทำได้ 6 ขวด เอาตีสัก 6 ขวดนะทุกคน 6 ขวดน้ำ 5 บาทเนี่ย ถ้าขายขวดละ 20 บาท ยายอ้อยก็จะได้อยู่ 120 บาท แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อและเอาไปทำเอง ก็ยายอ้อยขายชุดละ 99 บาทเนาะ หรือ 100 บาทก็ว่าได้ ก็จะคุ้มไปอีก ก็จะลดต้นทุนไปอีกหนึ่งขวด แต่ถ้าใครสั่งเยอะๆนะคะ ยอดเยอะๆ เพื่อจะไปทำขายเหมือนยายอ้อยเนี่ยค่ะ ยายอ้อยก็สั่งได้ถูกอีกนะคะ ก็จะลดปริมาณลงไป เราก็จะคนให้ส่วนผสมเนี้ยมันเข้ากัน ให้มันละลาย แล้วก็จะเติมน้ำไปเรื่อยๆ ไอ้ที่คนของยายอ้อยก็ไม่สมบูรณ์นะคะทุกคน เอาทัพพีหรืออะไรคนก็ได้ทุกคน อย่างนี้ เราก็จะล้างอยู่ในถุงมันเนี้ย ออกมาให้หมดนะคะ ที่มันติดอยู่ในถุงนี่มันเหนียวเหนียว นี่ไง แล้วก็ คนต่อค่ะ คนไปเรื่อยๆก็เติมน้ำไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนยายอ้อยใช้เครื่องปั่นเอาทุกคน <laughs> ด้วยความ เนาะเครื่องปั่นมันก็จะสบายขึ้นไปอีก เครื่อง แต่ถ้าเอาเครื่องปั่นมันจะเป็นฟองขึ้นมาเยอะ เขาก็จะมีสูตรให้เราอ่านดูได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่อ่านก็ทำเหมือนยายอ้อยค่ะทุกคน ตวงน้ำไว้5 ลิตร ตวงน้ำไว้5 ลิตร แล้วก็มาผสมหัวเชื้อกับเกลือคนอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆเติมน้ำไป ค่อยๆเติมน้ำไป จนมันหมดน้ำ5 ลิตรที่อยู่ กระมังแล้วเนาะ เราเตรียมไว้5 ลิตร ก็คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า เกลือละลายหมดแล้วทุกคน พอเป็นฟองแล้วก็ ทิ้งไว้ ให้ฟองมัน นอนตะกอนเป็น น้ำใสๆ แล้วก็มากรอกใส่ขวดกันสิคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีคือตอนที่ ง่ายทุกคนง่ายดีกว่าเราไปซื้อ หอมด้วย อันนี้ กลิ่นมะกรูดนะคะ เราก็จะเติมสีเข้าไปเพื่อให้มันเขียว สวยกว่า น้ำมะกรูดธรรมชาติน้ำมะกรูดธรรมชาติมันไม่ได้เขียวนะคะทุกคน สำหรับครัวเรือนหนึ่งซื้อถุงหนึ่งน่าจะใช้ได้ประมาณเดือนแหละอะ ถ้าใช้แบบเป็นเดือนกว่านั่นแหละ สำหรับครัวเรือนที่ไม่ได้ ล้างจานบ่อยๆนะทุกคน แล้วก็จะไป ฟองก็เริ่มหนืดขึ้นยิ่งใส่น้ำตามจำนวนที่เขากำหนดมาให้น้ำก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็เริ่มเป็นฟอง ถ้าเกลือละลายหมดก็คือโอเคแล้วทุกคน เนี่ยเกลือก็ละลายหมดแต่เราก็ต้องคนให้ ง่ายไหมทุกคน ง่ายเพราะก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วเราแค่มาคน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 แต่ถ้าใครขี้เกียจทำก็ซื้อเป็นขวดของยายอ้อยด้วยค่ะ20 บาท แต่ถ้าจัดส่งเนาะ ยายอ้อยก็ต้องบวกค่าส่งเนาะทุกคนต้องบวกค่าส่งเพิ่ม ถ้าจะขาย20แล้วส่ง20โอ้ยบ่ได้ค่าลังค่าส่ง ต้องมีการบวกค่าส่ง หรือใคร ไม่ว่างจะให้ยายอ้อย คนให้แล้วก็ส่งให้ ซื้อ99 บาท ก็จริงเหมือน100อะเนาะยายอ้อยก็คงให้ เทใส่ขวดให้แต่ทุกคนต้อง ออกค่าส่งเองทั้งหมดนะคะ หรือร้านค้าท่านใดอะจะสั่งไปกวนขายในร้านอะก็โอเคนะคะทุกคน โอเค เราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำ ที่เราตวงไว้5 ลิตรนั้นจะหมด พูดถึงถ้าใครอยากได้ความเข้มข้นนะทุกคนใส่4 ลิตรก็ได้3 ลิตรก็ได้แล้วแต่พวกท่านแต่ถ้าข้นเกินไปเวลาเราล้างจานนะมันเป็นฟองก็จริงแต่พอเราล้างน้ำเปล่าทุกคน <laughs> มันต้องล้างหลายน้ำนะ เพราะมันยังรื่นๆอยู่ไง เห็นไหมเริ่มหนืดขึ้นแล้ว ทำแบบนี้ก็จะเมื่อยแขนหน่อยนะคะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนที่มันตกตะกอนนอนกรอกใส่ขวดค่ะ